สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Summoner War Chronicle นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับสกิล 8 ตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงว่าไซตามะเนี่ยเห็นไหมว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือหน้าที่มาจากการ์ตูนนะครับ ฝั่งขวาก็คือที่มาจากในเกมของ Summoner War ทำไมหน้าหวานขนาดนี้เพื่อนๆชอบไหมไซตามะหมดเลยกูหน้าหวานเจี๊ยบเลยนะ <laughs> มีคนแซวบอกว่าเหมือน Ancient One นะเว้ยจริงๆเหมือนมากเลยนะ เพราะว่าหน้าหวานมากแล้ว Ancient One เป็นใครใช่ไหมครับ ปิ้ง ในเรื่องแหละไอ้นั่นน่ะอะไรนะ ไอเวนเจอร์อ่ะ ที่เป็นอาจารย์สอน Doctor Strange อ่ะผู้หญิงอ่ะเหมือนแบบพิมพ์นิยมเลยนะ แล้วเพื่อนๆนะครับ ชอบไซตามะที่จะมาในเวอร์ชันเกมหน้าหวานแบบนี้ไหมหรือว่าอยากแบบโลนซ่าโหดแบบในการ์ตูนต้องหน้าเข้มๆแบบนี้ ชอบแบบไหนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีแจกโค้ดด้วยนะครับ โค้ดก็คือใส่แล้วได้เดวิลลิ่งนะครับ 5 ดาวแล้วก็ 4 ดาวด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบไม่ได้เข้าบอร์ดจะไม่รู้เรื่องเลยนะ ก็อันนี้เผื่อคนที่ไม่ได้เข้าบอร์ดก็จะได้ใส่โค้ดด้วยนะครับ เพราะว่าของรางวัลค่อนข้างดีมากเลยนะ เพราะว่าโอ้โหเดี๋ยว Summoner War นี่หมีบอกเลยเป็นเกมที่แจกหนักที่สุดตั้งแต่ในบรรดามือถือแล้ว นี่ครับโค้ดและนี่คือหน้ารูปตู้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นของเกาหลีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติมาเข้าของ global เนี่ยคือที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยยังไงยังไงตู้ก็จะวนเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ แต่รูปที่2นี่มันยังไงอยู่นะอะตอมิกซามูไรกับเจนอสแม่งแทบจะจูบปากกันอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ตู้ที่3เห็นไหมครับก็ศิษย์อาจารย์ ตู้ที่4ก็จะเป็นพี่น้องฟูบุกินะครับใครชอบอะไรก็กดไปแต่จริงๆหมีชอบไซตามะนะอยากให้ไซตามะเข้าเป็นตู้ไม่ใช่คอร์สมาเอาจริงๆแต่คือเกมมันอาจจะแบบทำยากไปไงเพราะว่าไซตามะมันเก่งสุดในเรื่องมันหมัดเดียวจอดทุกตัว ขนาด ล่าสุดมันยังต่อยกับพระเจ้ามันยังชนะเลยนะมันไม่น่ามีใครแล้วแหละบนโลกใบนี้ <laughs> แล้วเพื่อนๆนะครับชอบตัวละครอะไรในเรื่อง Summoner War บ้าง เพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับชอบตัวอะไรในเรื่องOne Punch Man บ้างมาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะครับโอ้ผมชอบมากเลยจะ skill กากไงผมก็เปิดแน่นอนนะผมไม่สนอะไรอย่างนี้นะ โดยส่วนตัวนี่หมีชอบไซตามะนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยแล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะเป็นชอบฟูบุกินะชอบฟูบุกิเพราะว่าใหญ่ดีไม่เกี่ยวนะ แต่จริงๆฟูบุกิกับไซตามะนี่แบบจิ้นกันบ่อยมากนะจิ้นนะจิ้นนะจิ้น เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนคิดไปแบบหนึ่งไม่ได้นะ แล้วก็ ที่แน่ๆเนี่ยเวลาเข้ามันมี3ตู้แน่นอนครับแต่ส่วนมันจะมีตัวอะไรเข้ามาใหม่หรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอดูเนาะ อันนี้หมีจะพยายามพูดยื้อนิดนึงนะเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันสั้นเกินไปเพราะว่า หมีจะพูดสรุปแบบง่ายๆเข้าใจง่ายเลย8ตัวละครเลยว่าแต่ละตัวมันเก่งด้านไหนอะไรแบบนี้นะจะไม่ได้พูดแบบลงลึกมากเพราะว่า คนแปลเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะคลาดเคลื่อนได้คือมันมีสิทธิ์จะปรับได้เขาอาจจะแปล skill แบบไม่ตรงมากเกินไปอะไรประมาณนี้มันอาจจะมีปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คงน่าจะประมาณนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่ที่มีเห็นนะที่เขาบอกว่าเกาหลีอ่ะคนที่เขาเปิดกันบ่อยๆจะเอาฟูบุกินะเพราะว่าฟูบุกิมันครอบคลุมจักรวาลหลายอย่างมากกว่าประมาณนี้นะครับ อันนี้เครดิตนะครับคุณ อากูลุยเกมเมอร์นะไปติดตามเพจเขาได้นะครับอันนี้มีให้เครดิตนะเพราะว่าเขาเป็นคนทำตรงนี้นะครับเรามาถึงเจนอส ลูกศิษย์คนโปรดของไซตามะนะครับส่วนใหญ่การโจมตีของเจนอสเนี่ย แทบทุก skill เลยจะเป็นการโจมตีหนักหมดเลย แล้วก็จะว่าไงดีอ่ะเจนอสมันแรงมากนะครับ skill ที่2เพื่อนๆดูเห็นว่า8ฮิต 1,266% ซึ่งมันแบบ จะพูดไงดีวะมันมีตัวไหนแรงกว่านี้อีกไหม ก็สาวกเจนอสก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมมากดตู้นะ ต่อไปทัตซึบากินะครับ skill 1เนี่ยมาโจมตี4ครั้ง ส่วน skill 2เนี่ยโจมตีกลุ่มแล้วก็มี CC แถมมีโอกาส stun เกินครึ่งด้วยก็คือ stun 62% แล้วก็มี passive ในการใบ้ เท่าที่หมีวิเคราะห์นะทัตซึมากิอ่ะ skill แรง skill ใส่คนมีโอกาสติดลด cooldown มีใบ้แล้วก็มีการใบ้ซึ่งเป็นอะไรที่ ถ้าเรามีทัตซึบากิไปเล่น PVP ตีคนหมีคิดว่าทัตซึบากิมันออกแนวมาเพื่อตีคนครับเท่าที่หมีมองนะเท่าที่มองเท่าที่วิเคราะห์นะครับ แล้วก็เกาหลีนี่หมีเห็นเลยส่วนใหญ่เขาจะเอาฟูบุกิ1แล้วรองลงมาก็ทัตซึมากิ2ตัวนี้แหละแน่นอนเลย ในการเล่นRCA อะไรอย่างเงี้ยเล่นตีคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า2ตัวนี้มัน combo กันดีนะก็พี่น้องกันก็ไม่ได้แปลกหรอก เดี๋ยวขอพูด ให้ฟังนิดนึงว่าทัตซึมากิเป็นใครทัตซึมากิเป็นฮีโร่อันดับที่2ครับในการ์ตูนนะเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลอะไรลองไปเปิดการ์ตูนดูได้สนุกครับอันนี้หมี confirm สนุกจริงไม่ได้โม้นะบางทีนี่หมียังรอ SS4 เลยยังไม่มาเลยนะหมีก็ยังไปเปิดการ์ตูน SS2 S3 มานั่งดูย้อนมันก็ยังสนุกอยู่แปลกปะ คืออันนี้ขอพูดนิสัยส่วนตัวของทัตสึมากินะครับก็คือนางออกแนวเป็นคนมั่นใจตัวเองทะนงตัวเองสูงอะ่ะเพราะว่าอาจจะด้วยว่าตัวเองเป็นฮีโร่ class S ด้วยแล้วก็ ค่อนข้างโกงอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวต่อไปเรามาพูดถึงคนน้องนะครับฟูบุกินะโดยส่วนตัวเนี่ยที่หมีดูแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวฟูบุกิมันดูโกงสำหรับหมีนะ skill CD ไวแล้วก็ passive ดีเลือดเกินครึ่งหนึ่งถ้า skill ได้ passive คือลบต้านทาน ของแสลงของ creep เลยแน่นอนครับ creep เจอเข้าไปนี่ลองอือแน่แถมมีใบ ส่วนตัวเองมีการใบ้ด้วยแล้วก็ passive และ skill อย่างแรงแถม reset CD อีกถ้ายิงคน เอาที่หมีคิดวิเคราะห์นะฟูบุกิตีแรงหมู่ ถ้าติด CC ก็แรงขึ้นอีก แล้วก็เลือดเกิน 50% skill จะติดลบอมตะด้วยเลือดต่ำกว่า 50% ได้เกาะกัน skill หนึ่งที คือหมีมองว่าตัวนางค่อนข้างตายยากด้วย แล้วก็ ตีหมู่ติด CC ก็แรงขึ้นอีก แล้วก็เลือดเกิน 50% ก็จะมี skill ลบอมตะด้วย โอ้โห มันครอบคลุมจักรวาลมากนะ อย่างที่บอกแหละทำไมเกาหลีเขาถึงนิยมเปิดฟูบุกิเป็นตัวหลักเลย เพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ อันนี้ไม่ผิดแน่นอนนะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเลือกเลยครับว่าเพื่อนๆจะรอเปิดตัวไหนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอมาก่อนดีกว่า เพราะว่าบางทีอ่านนี้เวอร์ๆเดี๋ยวพอไปใช้งานจริงอาจจะไม่ดีก็ได้ถูกไหม ต่อไปกาโร่นะครับ กาโร่เนี่ยมันเหมือนตัว late ของ carry ที่เน้นเลือดเยอะๆตายยากเก็บ buff ให้ตัวเอง คือเอาง่ายๆเหมือนถ้าเกิดเราอ้างอิงจากการ์ตูนนะ กาโร่มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าปีศาจอะเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดอะ มันอยู่ฝ่ายสัตว์ประหลาด กาโร่เนี่ยจะชอบไปไล่เก็บฮีโร่ครับ ก็คือยิ่งเก็บไปเท่าไหร่ตัวกาโร่ก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนหลังนี่ SS3 นี่กาโร่โดนฮีโร่รุมประมาณ10กว่าคนนะ แล้วกาโร่แม่งเก็บหมด แล้วถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าสู้อาจารย์บันแล้วหัวแดงรู้สึกว่ายิ่งอยู่นานยิ่งเก่งอะเอางี้ดีกว่ากาโร่อะ ตัว late game ตัว late game เลือดเยอะๆก็ยิ่งตายยาก เก็บ buff ตัวเองแล้วก็ยิ่งแรงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปมาซิลเวอร์แฟงอาจารย์บันแล้วครับ อาจารย์บังนะ เอาง่ายๆที่หมีดูวิเคราะห์ skill เนี่ยอาจารย์บังออกแนวเป็น assassin ครับ ป่วนมีหักดาบลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีตีธรรมดาได้ buff buff ครบ ปล่อย ultimate รุนแรงด้วย ก็ถ้าเกิดคือเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าตัวละครเนี่ยมันอิงมาจาก ในการ์ตูนครับ มันเอาความสามารถการ์ตูนมาทำก็ อาจารย์บังเนี่ยจะออกแนวแบบมีหมัดทลายน้ำซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเวลาโดนโจมตีเข้าไปมันจะออกแบบ stun เลย แล้วอาจารย์ก็จะอัดแบบรัวๆๆๆก็มันก็ตามนั่นแหละครับ ต่อไปนะครับอะตอมิกซามูไรนะ เท่าที่หมีดูรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้น่าจะอันนี้เราพูดถึงแค่วิเคราะห์ skill ค่อนข้างน่าจะโกงสุดในบรรดา8ตัวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ คือเท่าที่ดูเนี่ย อะตอมิกซามูไรเนี่ยถึกมากแล้วแม่งก็แรงด้วย แต่ว่าต้องเก็บ buff ก็คือออกแนวต้องยื้อครับตายยากๆหน่อยค่อยๆเก็บ buff ค่อยๆเก็บ buff ไป แล้วทีเนี้ยตัวอะตอมิกซามูไรก็จะถึกแล้วก็แรงมาก อันนี้บอกเลยว่าอะตอมิกซามูไรเป็นใครในการ์ตูนขอนอกเรื่องนิดนึง อะตอมิกซามูไรเป็นฮีโร่คลาส S ครับแต่ขั้นไหนว่าหมีจำไม่ได้5ป่ะ5หรือ6หรือ7เนี่ยแหละหมีจำไม่ได้แต่เอาเป็นว่าต้นๆโหคือหมีจะบอกอะตอมิกนี่เท่มากนะแล้วเป็นซามูไรใช้ดาบถ้าเกิดคนชอบดาบคาตาน่าเนี่ยน่าจะชอบแกได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราต้องลองมาดูเข้าแหละเพราะว่าเท่าที่ดูเพื่อนๆดูเปอร์เซ็นต์นี่มันเวอร์มากเลยนะมันเวอร์มากทั้งถึกทั้งแรงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องลองมาดูก่อนดีกว่าครับว่าเข้าเกมมันจะเก่งจริงอย่างที่เห็นหรือเปล่านะ ต่อไปพี่คิงแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้ขวัญใจมหานิยมนะถ้าจะให้พูดตรงๆคิงมันก็เหมือนถ้าเพื่อนๆดูวันพีก็เหมือนบาร์กี้อ่ะงงไหมถ้าเหมือนถ้าเปรียบเป็นดราก้อนบอลก็เหมือนซาตานอ่ะมันเป็นตัวที่แบบ คือพี่แกก็เป็นฮีโร่ class S แถมติดอันดับ3หรืออันดับ2หรืออันดับ3ว่าหมีจำไม่ได้เอาเรียกว่าอันดับต้นๆน่ะ แล้วตัวคิงแกเนี่ยออกแนวโชคดีครับแกแทบไม่ต้องสู้กับปีศาจเลยแกจะเดินมาเก็บตกของไซตามะตลอดก็คือไซตามะฆ่าเสร็จคิงมาอ้าวแจ็คพอตสมาคมฮีโร่ก็นึกว่าคิงเป็นคนฆ่าเพราะนั้นเห็นป่ะมันก็ออกแบบมาคือพี่คิงเขาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่พี่คิงมาเห็นป่ะแจก buff cri rate แรงขึ้นเอาง่ายๆเลยแจก cri rate ขึ้นเลยขอให้กูจะยืนในสนามนานๆแค่นะครับพวกเองเก่งขึ้นแน่นอนนะเห็นป่ะ เพราะว่าพี่คิงเนี่ยจะมี skill King Engine ก็คือยืนเฉยๆเลยแล้วมันก็จะทำหน้าเหี้ยมๆใส่แล้วมันก็จะมีเสียงหัวใจเต้นตึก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 ไอคนอื่นก็นึกว่าโหพี่คิงจะทำอะไรจริงๆไม่มีอะไรครับพี่คิงเขากลัวนะ <laughs> ต้องไปดูการ์ตูนสนุกครับฮาฮามากพี่คิงเนี่ยเอาเรียกว่าเป็นตัวโจ๊กเลยดีกว่าของเรื่องวันพันแมนนะไม่ขาดแกไปนี่หมดสีสันแน่นอนนะครับ เอาง่ายๆนะเท่าที่หมีวิเคราะห์ก็มาแทนแฮปปี้มืดได้เลยเท่าที่ดูนะมี debuff ด้วยมีทั้ง buff คีอีกโอ้โหอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ไปเอาง่ายๆเป็นตัว buff ที่ถ้าเข้า ถ้าหมีคาดการณ์ไม่ผิดนะถ้าเข้ามาก็น่าจะเป็นตัว buff ต้นๆของเกมได้เลยเอามาใช้แทนฮาร์ปี้มืดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ มูเมนไรเดอร์นะเท่าที่หมีอ่านเนี่ยออกแนวนะเป็นตัว tank อะ skill แม่งก็บอกอยู่แล้วเป็นตัวแทงที่มียั่วยุก็คือมี thrust ที่ดึงฝั่งตรงข้ามมาตีตัวเองแล้วก็เป็นอมตะตายเกิดเลือดเต็มได้หนึ่งรอบคืออันนี้ขอพูดนิดนึงมันอ้างอิงมาจากการ์ตูนมูเมนไรเดอร์เนี่ยจะเป็นเอาจริงๆนิสัยจิตใจแม่งพระเอกจ๋าเลยอะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สู้กับราชาทะเลลึกก็รู้ว่าเป็นฮีโร่แค่เกรด C มันสู้ไม่ได้เว้ยแต่ว่า เขาก็สู้อ่ะ ถึงจะสู้ไม่ได้ก็เถอะนะ <laughs> ก็เขาก็เลยออกแนวทำ skill ว่าเฮ้ยไหนๆมึงไม่ใช่ตัว damage แล้วมึงเหมือนออกแนวแบบเป็นตัวแท้งอ่ะเพื่อยื้อให้ไซตามะมาว่างั้นดีกว่าเพราะว่าทางการ์ตูนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหลังจากที่มูเมนไรเดอร์ยื้อราชาทะเลลึกสักพักนึงเนี่ยไซตามะมาก็ปิดเกมเลย ถ้าตอนนั้นไม่มีมูเมนไรเดอร์เนี่ยคนน่าจะตายกันหมดเลยนะอย่างน้อยเจนอสตายแน่เพราะว่าตอนนั้นเจนอสร่วงแล้วนะเหลือแต่หัวเลยนะ โดยสรุปนะครับหมีก็สรุปให้เพื่อนๆฟังหมดแล้วนะว่า skill 8 ตัวเนี่ยคร่าวๆนะเพราะว่า เข้าโกบอลมาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ สรุปเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงที่อยากจะเปิด8ตัวละครตัวนี้บ้างหรือว่าเราไม่พูดถึงในเกมก็ได้ชอบตัวไหนในการ์ตูนก็ได้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับไซตามะชอบหน้าเข้มในการ์ตูนอย่างฝั่งขวาหรือว่าชอบหน้าหวาน <laughs> เป็น Ancient One ตอนเข้าเกมจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนมาแชร์กันได้ครับโดยส่วนตัวหมีชอบขวามากกว่าเพราะว่าไซตามะมันควรจะเป็นอย่างนี้แล้วเจอกันนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Lucky Bear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อันนี้คือราคาในมือถือนะครับ ก็จะมีตั้ง69 แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี 40 บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด 6 คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ 6 ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ 6 แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด 7 เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Lucky Bear นะครับ